ลูกค้าถามกันมาเยอะนะคะว่า หกคูณหก RCF เนี่ย สเปคที่ หนึ่ง กับสเปคที่ สอง มีความแตกต่างกันอย่างไรทำไมราคาถึงต่างกันเยอะนะคะ จริงๆนะคะหกคูณหก RCF สเปคแรกที่เราคลอดมาเนี่ย เราใส่ปาก point source แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไดแหลม สี่สี่ ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีดีอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยความอะไรความที่เราพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจึงคลอดสเปคที่ สอง ออกมา ซึ่งเป็นสเปคตัวนี้แต่เป็นดอกเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนิลดำซีรีส์ทูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยแตกต่างกันไม่ได้แตกต่างเพียงแค่ปากอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ตัวไดด้วยนะคะ ซึ่งไดตัวเนี้ยเป็นไดสี่สี่เหมือนกัน ขนาดเท่าไดตัวแรก แต่ว่าตัวเนี้ยมี ดี บี ที่สูงกว่า และมีปากแบบนี้นะคะ ปากแบบนี้เป็นกึ่งปากเลเล่นะคะ ซึ่งออก port ลมสี่ทิศทางค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีสี่ช่องนะคะ ถ้าเห็นด้านในนะคะ มันจะมีช่องลมของคอปากเนี่ยกระจายเสียงไปสี่ทิศทาง เพราะฉะนั้นข้อดีของปากตัวนี้ก็คือ กระจายเสียงรอบด้านได้ดีกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางซ้าย หรือจะอยู่ทางขวานะคะ เสียงตัวนี้พูดตรงๆเลยว่า กระจายเสียงได้ครอบคลุมครอบคลุมกว่าตัวเดิม ถามว่าแล้วตัวนี้ไม่ดีหรอ ดีค่ะ แต่ว่าตัวนี้ดีกว่าแล้วราคาก็คือต่างกันไม่เยอะนะคะ ราคาใบนี้นะคะ สเปคแบบนี้เลยดอกเสียงกลางตัวเดียวกัน หกจุดห้า นิลดำ Mark Two ไดปากตัวนี้ใบละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ดอกเสียงกลางตัวเดียวกัน ส่วนปากกระไดนี่นะคะ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนขึ้น ใบละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันโดยใช้เพลงเพลงเดียวกันนะคะ เราจะให้ฟังเพลงนี้ก่อนตู้ใบนี้ก่อน แล้วก็มาเป็นเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเลย แล้วก็จะแพนให้ดูว่าซ้ายขวาเสียงต่างกันไหม แต่แน่นอนว่าความดังอะต่างกันแน่นอนค่ะ เราจะให้ฟังเสียงของใบสเปคที่สูงกว่านะคะ เดี๋ยวเริ่มเพลงใหม่เหมือนกัน อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ หนูใช้เพลงเดียวกันอัด พยายามขยับซ้าย พยายามขยับขวาให้ลูกค้าดูนะคะว่ามุมกระจายเนี่ยมันต่างกัน อ่า หนูไม่แน่ใจว่าถ้าฟังผ่านโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าหนูใช้ iPhone ถ่ายเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะต่างกันชัดเจนไหม แต่ที่เห็นได้ชัดเลยคือความดัง ตัวนี้ดังมากกว่าทั้งทั้งที่เป็นดอกเสียงกลางตัวเดียวกัน แต่ข้อได้เปรียบคือหนึ่งปากมันช่วยส่งสองก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นไดสี่สี่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยกำลังวัตต์สูงกว่าค่ะ แล้วก็ได้ปากตัวนี้ช่วย บอกเลยว่าถ้าใครสนใจ หก นิ้ว สอง ดอกแหลมหนึ่ง แนะนำหกคูณหก RCF ไว้เลยแล้ว ราคาต่างกันใบละ หกร้อย บาท อันนี้ สามพันหกร้อย บาท อันนี้ สี่พันสองร้อย บาท แต่ช้าแต่ใครสนใจเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าอะไร อนาคตหนูจะมีแผนปรับราคาขึ้นทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ทางเอี่ยมละออของเราจะปรับราคาขึ้นนะคะ ใครเห็นคลิปนี้สั่งไปเลยนะคะ แล้วมีฟิลเตอร์ปิดตะแกรงให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา น้ำหนักต่อใบ สิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ ใครจะไปใช้งาน indoor ง่ายไม่ก้อง ใครจะไปใช้งานกลางแจ้งแบบที่หนูลองแบบนี้ สบายก็อยู่ที่พื้นที่แล้วก็ขนาดนะคะ อยู่ที่การ alignment เสียงแล้วก็จำนวนใบอีกทีนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ใครที่มาฟังหน้าร้านโดนสเปคนี้ตกกันทุกใบค่ะ ฝากติดตามด้วยหกคูณหก RCF สเปคใหม่จ้า